สวัสดีจ้า มาเจอกับช่อง WANDEEDEE อีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้วันจะพามาเที่ยวจังหวัดลพบุรี มาเที่ยวน้ำตก แต่ว่าแวะเขื่อนก่อน ไปจ้า
ทางเขาเพิ่นก็สิมีพญานาค แต่ว่าก็ขอเพิ่นแล้ว ขอเพิ่นถ่ายแล้ว ก็มี แล้วก็มีเอิ้นอิหยังก็บ่รู้เด้อพี่น้อง แต่ก็ขอเพิ่นแล้วคือกัน ไปเราไปเบิ่งน้ำบัดนี้ แต่ว่าเบิ่งแล้วน้ำบ่ค่อยมีปานใด แต่สิพาไปเบิ่งปะ
ไป
น้ำก็บ่ค่อยมีเท่าใดเด้พี่น้อง เบิ่งพู้นน่ะ ยังเห็นพื้นเห็นหยังอยู่ แต่ทางพู้นก็ยังมีน้ำคือเก่าอยู่ ก็มีหม้องให้อาหารปลาตรงนั้นหม้องให้อาหารปลา เวลาละ หมดเวลาอยู่ตรงนี้สิไปน้ำตกต่อ <laughs> ไป
ไป
พี่น้องฮอดน้ำตกแล้ว ตื่นเต้นบักคักเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำใสใสน่าเล่นแฮงน้ำเป็นสีฟ้าเองธรรมชาติเลย ตื่นเต้นอีหลีเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นแหมเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำตรงนี้ เออนั่นล่ะนั่นล่ะเบิ่งเบิ่งนั่นบางพุ่นน่ะสิมีน้ำตกน้ำตรงพุ่นอันนี้เฮาอยู่ไอ้สวนรุกขชาติ วังก้านเหลืองแล้วก็สิมีข้างบนอีกเป็นน้ำตก วังก้านเหลืองแล้วก็สิมีโต๊ะให้นั่งกินข้าวมีให้กางเต็นท์นำเด้พี่น้องโอ้น้ำตกอีหยังน้ำเย็นเย็นน้ำเป็นสีนี่เองธรรมชาติเลยอะสะอ่อน เดี๋ยวสิเฮาสิไปเบิ่งน้ำตกใกล้ๆยังวะเสร็จละเชฟฝน เอ้ยอ้วนหลายช่วงนี้เฮ็ดตุปุอยู่พอดีอย่างเดียว มีน้ำที่เป็นตะแห้งทันทีใกล้หอดไปเถอะ มันต้องมีว้าวพี่น้อง
โคตรสวยอ่ะ
สวยสวย ไปไปไปโอ้พี่น้องสวยอะคักเลยอะ แต่ว่า ขยะมีขยะ พี่น้องเมื่อกี้มือนอย่ายืดดีๆเด้อดีๆเด้อมันสิมือนเด้ เบิ่งมือนเบิ่งมือ เออเอาเธอรีวิวกันนะเธอรีวิวอีหยัง
สวัสดีค่ะ น้ำสวยมากเลยนะคะ แต่ว่ามีบางคนนะคะ ทิ้งขยะเต็มเลยค่ะ ไม่มีมารยาทค่ะเขาเรียก
ไม่น่ารักเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาให้เข้าฟรีแล้วนะคะอย่ามาทิ้งขยะอีกทำลายธรรมชาติที่สวยงามคือแบบเป็นคนไม่มีมารยาทนะคะ
นี่ฝากไว้ให้เฮ็ด
แม่น
กินแล้วก็เก็บ
แม่นต้องเฮ็ด ไงเดี๋ยวว่าแม่นเด็กหน่อย
เนาะ
พ่อที่ใดเฮ็ดเดี๋ยวก็ต้องแบบว่าหูจะคว้าเราก็ต้องบอกหลายคำเหมือนกัน
หิวเขาแล้วพี่น้องสำรวจเสร็จแล้วสิกลับไปแล้ว เล่นน้ำแล้วพี่น้องเปลี่ยนสุดมาอีกแล้วสุดเก่า สุดเก่าแต่ว่า เปลี่ยนเสียสี <laughs> จะไปเล่นน้ำโดดตามตามจากบาทหนึ่ง
มันนี่มันเป็นอหย่าง
มีเสบียง มีอย่างเนี้ย มีสมตำ
ฮะ โอ้ยนางผืนนี่ล่ะ
ขนม เราจะกินเขาก่อนเอาเป็นยังไง
ตำบักหุ่งร้านโปรดจ้าซื้อมาจากนวนครกินมันอื่นมาได้
<laughs> มีอย่างแน่มาเนี่ย ฮะ เอาเช็คเช็คเช็คเต้นด้วยเช็คเช็คอ่ะ <laughs> เอา นี่ <laughs> มีส้มตำเนาะ คน นี่ เล่นน้ำแล้วพี่น้อง <laughs> เล่นน้ำเลยเด้อพี่น้อง อู้เป็นตะเลิกแท้
เฮ้ยประกาศลงอ่ะ พี่น้องพี่น้องมาพูดมาพูด เอาหาย พี่เดียบ๊ายบายหน่อย
มันเลิกไง เขาก็ฉันเนี่ย มันเลิกอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ลงมาเนี่ย อู้มาเก่าขายังอ่ะ
แม่นไว้หน้าบ่เป็น
ผู้ใดใบน้ำบ่เป็น
สองคนเลยเด็
โอ้ยพูดหน่อยสิ
น้ำลึกอะ
พี่ใหญ่มาลงให้ดูหน่อยว่ามันลึกเปล่า
ได้ได้ เฮ้ยใครเห็นทาซานใครเอาทาซานมาวะเนี่ย
ไม่ใช่เขาของพี่เดียพี่เดียบอก นั่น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 มองหัน
นี่ละมันต้องหาคนมาค้ำมันเนี่ยมันหนักไป
โอ้โหแค่เอว อย่างนี้มันต้องว่าน่ะ
ฮะ
ไอ้พี่ใหญ่สองหัวมาเว้ย
มองนี่มุมมันไหนมันไป
เฮ้ยมิดหัว เฮ้ยตรงนี้มิดหัว ตรงนี้มิดหัว ก้าวไปก้าวดูคุณที่แล้ว
ให้ดูมันอะไรนะ
โดดได้แล้วโดด
ไปให้ตรงไหน
ไม่ได้ในตรงนี้เออ โดดได้แล้ว เขาร้องเพลงโดนล่าง ก็นั่นน่ะเด็กก็หุบขาดิหุบขาดิอย่าไปลงดิ่งนะ
ให้ตรงไหน
งอขาอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจกันว่ะ เอาแว่นนะดำน้ำ เออว่ะนะเออพกแว่นอ๋อรู้แล้วมันเอาแว่นดำน้ำมาไหม นี่เคยเอาแว่นมา
เฮ้ยเรามาถ่ายรูปได้ตรงนั้นอ่ะ
ต้องโดดตรงเนี้ย พุ่งแต่งอขาวนะ เออขาดิ
นี่นี่ต้องโดดมาจากนี่กัน
บอกเลยเหนื่อยที่ไหนเลยปลาแซลมอนมันว่ายไปได้ไงวะ ปลาแซลมอนมันว่ายสวนได้ไงวะ นะ เฮ้ยคนตัวเล็กๆมันโดดได้
หนึ่งสองสาม
เป็นอะไร ได้ถูก เอายัง
เอาแล้วหนึ่ง
เนี่ยอลิสอย่ามาถึงตรงพี่นะ เนี่ยหลังจากพี่ลงได้เพราะมันเลิกแต่ถ้าตรงพี่เป็นหิน เอออย่ามาถึงตรงนี้นะ โดดลงตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเอองอขาไว้ เฮ้ยตรงนี้ไม่หินระวัง
ว่าจะไม่เอาไอ้นี่ซะหน่อย ภาพไม่สวยเลยใช่ไหม
เพื่อให้ลงเห็นหมดเลย โดดงอขาไว้ให้ดีสุด เฮ้ยโหแล้วมาขัดอะไรตรงนั้นน่ะแอบเที่ยววะเนี่ยทำไมน้ำเป็นน้ำเป็นสีเหลืองอ่ะ ทำไมน้ำเป็นสีเหลือง เนี่ยห้องแถวๆเนี้ย เดี๋ยวหัวเปียกอีก เอาลึกแม่เกี้ยวอ่ะ โอ้โดนอ้อมไกลนี่หว่า นี่ไงตะเกีย น้ำมันกันเหนื่อยแล้วน่ะ เอาหายไปเลยหายไปเลย ไปโดน
เอาเลย เฮ้ยได้ หนึ่ง สองสาม เอาเลย
WANDEEDEE Channel.